สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Yexayaeaja Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดใจให้ด้วยค่ะ จากเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ เป็นการ ตอบแบบสำรวจที่คาดไม่ถึงนะคะ ใกล้ๆจะเที่ยงคืนแล้วก็ มีผู้มาตอบแบบสำรวจ เลือกเป็นแรนดอมนะคะนำ กดแบบเดิมมาอย่างเฉียดฉิวนะคะ โดย ไม่ทราบสาเหตุนะคะ กด ตอบแบบสอบถามแบบ เหลือ 1 ชั่วโมงสุดท้ายนี่แรนดอมนำโด่งนำโด่งขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็มีหลากหลายความคิดเห็นนะคะ ส่วนใหญ่ก็ มีทั้งเห็นด้วยให้เลือกเป็นแรนดอมแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคะ ก็มีบางท่านนะคะก็ยังสนับสนุนแรนดอมนะคะเพื่อว่าอยากให้ตู้ ATM กลับมาเป็นของธนาคารกรุงไทยนะคะไม่ต้องมีคนไปเฝ้าตู้ต่อไปนะคะ ส่วน บางท่านนะคะก็ต้องการกดแบบเดิมนะคะ โดยที่ ให้มีกดทุกแบบก็คือ ATM กดเป๋าตังแล้วก็ ผ่าน Netbank นะคะ แต่ว่า Netbank ก็คือจะยกเลิกแน่นอนนะคะ ในวันที่ 1 มกราคมนี้นะคะ ก็ยกเลิกไปเลยนะคะ Netbank ก็ไม่สามารถเข้าไป กดซื้อกดจองได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็รอฟังผลจากสำนักงานสลากนะคะ ก็คือผลยังไม่เป็นทางการตอนนี้ในแบบสำรวจก็คือแรนดอมนำมานะคะนำมาก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อนๆ ก็ยังไม่เป็นที่สรุปแน่ชัดนะคะ ว่าทางสำนักงานเขาจะ ดำเนินการอย่างไรนะคะแล้วก็มาอัปเดตข้อมูลให้เพื่อนๆฟังนะคะ มีความคิดเห็นหลากหลายนะคะ เพื่อนๆก็คอมเมนต์ไว้ ได้นะคะ ก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปใต้ลิงก์กันได้นะคะ อยากรู้ว่าเพื่อนๆต้องการแบบไหนเหมือนกันนะคะ ว่าในส่วนตัวก็ ต้องยอมรับผลที่ เขาลง สำรวจกันนะคะ ว่า จะแรนดอมหรือไม่แรนดอมนะคะ ส่วนตัวนะคะก็เบื่อมากกับการที่จะไปกดซื้อกดจองนะคะ ก็อยากแบบโอนเงินไปแล้วก็ได้ของเลย ก็คือเราโอนเงินไปซื้อของเราก็ต้องได้ของใช่ไหมคะมันต้องมานั่ง เอาเงินไปเข้าบัญชีแล้วต้องมานั่งกดซื้อกดจองกดแย่งกัน มันน่าเบื่อนะคะ มันควรจะพัฒนาได้แล้วนะคะสำนักงานสลากก็ฝากไปถึงสำนักงานสลากด้วยนะคะ ควรจะแก้ไข ให้ด่วนที่สุดนะคะ ไม่ต้องไปรอเข้าสำนักงานบอร์ดอีกอะไรมีนงมีนาเพิ่มหงเพิ่มหวยอะไรประชุมอะไรนักหนานะคะ แก้ไขได้ก็รีบแก้ไขนะคะว่ามันเป็นปัญหาเดือดร้อนของประชาชนนะคะเพื่อนๆเนาะก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะคะ ว่าเป็นความเดือดร้อนของเราเผื่อจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เอาคลิปนี้ไปดูนะคะ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Yexayaeaja Channel ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แรนดอมยังนำอยู่นะคะ